บอสณวัฒน์ออกมาซัดแรงแบบหน้าหงายสำหรับปมการเมืองที่กำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ พร้อมลั่น จะต้องทิ้งประชาชน เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่หลายคนจับตากันอย่างหนัก สำหรับเรื่องการเมืองในปัจจุบันที่กำลังร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ชวดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหลังจากที่รัฐสภาได้มีการเปิดโหวตนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งที่สองและพิธา ต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่สมาชิกผู้แทนราษฎรชั่วคราวจากกรณีถือหุ้นสื่อไอทีวี เนื่องจากเป็นคำสั่งจากศาลรัฐธรรมนูญจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเป็นอื่นทำให้พรรคก้าวไกลต้องส่งไม้ต่อในการจัดตั้งรัฐบาล ให้กับพรรคอันดับสองอย่างพรรคเพื่อไทยจึงทำให้ประชาชนจับตามองอย่างต่อเนื่องอีกทั้งแรงคุกรุ่นของการเมืองไทยก็ยังคงร้อนระอุเช่นเดิม หลังจากที่เรื่องนี้ได้ถูกพูดถึงในวงกว้างทางด้านประชาชนคนไทย รวมไปถึงเหล่าคนดังในวงการบันเทิงต่างก็เริ่มทยอยออกมาพูดถึงประเด็นนี้กันมากมายทางด้านบอสณวัฒน์ อิสระไกรศีลเจ้าของเวทีการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ที่มักจะออกมา call out เรื่องการเมืองอยู่บ่อยๆก็ได้ออกมาฟาดแรงผ่านช่องทางเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าช่วยกันหาทางออกประเทศไทย คือต้องทิ้งประชนแล้วเลือกอยู่กับลุงลุงและก่อนหน้าเจ้าตัวก็ยังได้โพสต์ว่าคนที่ต้องเสียสละคือสวไม่ใช่มาบอกให้ก้าวไกลที่มาจาก สิบสี่ ล้านเสียงของประชาชนต้องเสียสละ ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายอาทิผลประโยชน์มันหอมหวนกว่าประชาชนค่ะ คนขี้แพ้เรียงคิวรับเหรียญคนชนะที่หนึ่งแม้แต่รางวัลปลอบใจมันยังไม่มีจะให้ไม่เห็นหัวประชาชน หาทางออกให้ตัวเองคนแพ้ได้ดีเฉยยิ้มหน้าบานหน้าแบะ เบิดคำสิว่าเลือกตั้งรอบหน้าเจอส้มทั้งแผ่นดินแน่นอนเห็นแก่ตัวแค่นั้นจริงๆหมดคำบรรยาย ช็อกมิ่งมันหอมมหวานค่ะบอส